Come and fly away with me. Come and fly away with me. Come and fly away with
เอาละครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวใจวันนี้เราก็กลับมาเล่น War Thunder นะครับ ก่อนเราจะมารีวิวก็อย่าลืมมากดไลค์ คอมเมนต์ และ subscribe นะครับ ถ้าอยากเห็นผมเล่นต่อไป แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผมนะครับ ที่อยู่ข้างล่าง อยากมาเล่นกับผม say hello กับผมหรืออะไรก็ได้นะครับผมก็ลิงก์ก็จะอยู่ข้างล่างเป็นเป็น RiceCookerTV นะครับ เป็น Discord ส่วนตัวที่ผมเอาไว้เล่นกับเพื่อนๆ แล้วก็เล่นพวกกับคนที่ตามหาเพื่อนเล่นนั่นแหละนะครับผม นั่นแหละ วันนี้เราจะมารีวิว F หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk นะครับผม เป็นเครื่องบินที่ผมไม่ผมไม่คิดว่ามันจะเข้ามาใน War Thunder นะ Firebird Update ผมไม่เคยคิดว่ามันจะเข้ามาจริงๆนะ เพราะว่าเอ่อผมค่อนข้างแบบว่า เออ มัน War Thunder แบบ ตอนแรกผมเล่น War Thunder แต่หลายปีที่แล้ว ผมคิดว่าแบบมันคงไม่เข้าเครื่องบินหรอกพวก stealth อะไรพวกนั้นอะแม่งผมกราบตีนไกเจนเลย กูขอโทษที่กูพูดไปแล้วตอนแรก พูดจริงนะ ผมไม่นึกว่ามัน F หนึ่งหนึ่งเจ็ด จะเข้ามา คือเครื่องบินนี้เขาค่าจะมีเสน่ห์นิดหน่อย มันเป็นเราก็รู้แล้วมันเป็นเครื่องบิน stealth อันหนึ่งของอเมริกาที่ใช้บ่อยมากๆนะครับผม เอาไว้ drop ระเบิด แต่ว่าก็ถูกยิงตกมาเครื่องอันหนึ่งนะครับผมในชีวิตจริงนั่นแหละ แล้วก็เครื่องบินนี้ใน War Thunder ผมคิดว่า อาร์ ซี เอส Stealth ของมันอะค่อนข้างจะไม่ accurate accurate แบบความแม่นยำเท่าไหร่เหมือนในชีวิตจริง คือผมเข้าใจว่าเปิด bomb bay ถูกเจอปุ๊บ แต่ว่า Pantsir เจอมันทันทีที่ผมเล่นในอากาศ คือในระยะ แปด กิโลก็ถือว่า unfair นิดนึงป่ะนิดนึงนะ เพราะว่าอา jammer ของ stealth ของมันอะมันอยู่ข้างหน้านะ <laughs> ผมรู้ เพราะผมเคยไปอ่านเกี่ยวกับ Nighthawk มันคือ jammer ของไอเรดาร์มันอยู่ข้างหน้า Pantsir มึงไม่น่าจะล็อกกูข้างหน้าหรืออะไรง่ายแบบนั้นนะ ผมเลยแบบผมว่าแปลกใจว่า เออทำไม Rafale ที่มันมี อาร์ ซี เอส เท่า เอส ยู ห้าสิบเจ็ด มันยัง stealth มากกว่าไอตัวนี้ซะอีกนะ ผมก็แบบ what the fuck เลยนะ นั่นแหละครับ modification ตัวนี้ก็จะมี จี พี ยู ยี่สิบเจ็ด ที่ผมใช้มากสุดเพราะมันเป็น Bunker Buster มันเป็น Bunker Buster ตัวแรกบางที่มันอัดมาแล้วเข้าเข้าในเกม แล้วก็มันจะมี Paveway สิบ อะไร JDAM Mark สองพัน ปอ แล้วก็ จี พี ยู สิบหก ก็มีปกตินั่นแหละเหมือนพวก Close Air Support แต่มันมีแค่ สอง ลูกแค่นั้นนะ <laughs> มันไม่มี มันไม่มีอะไรให้เราให้เรามาเลยครับ มันไม่มี flare มันไม่มีอะไร มันก็มี engine แต่มันไม่มี afterburner ถ้ามี afterburner ก็ถือว่าความ stealth แตกนั่นแหละ คือเครื่องบินนี้พึ่งพาความ stealth อย่างเดียว แล้วก็ค่อนข้างจะพึ่งความ stealth แล้วก็หายตัวจากเรดาร์แต่ว่าถ้าคุณเล่นเอาตัวนี้ไปเล่นนะ top tier นะ <laughs> ผมจะว่าเออคุณคุณตายง่ายมาก เพราะว่ามันไม่มี flare มันไม่มี flare มันไม่มีอะไรป้องกันตัวเองได้ นอกจากคุณภาวนาว่าศัตรูมันโง่จริงๆ ไม่เจอคุณแค่นั้นเองนะครับผม นั่นแหละ แล้วก็เครื่องบินนี้ถ้าผมจะแนะนำเล่นนะ เออเล่นสูงๆเลย นะ แต่ว่าถ้าเราเจอ map อ่าที่แบบมีหมอกอะไรแบบนั้นอะหมอกที่แบบอยู่ต่ำอะมันก็แค่จะเล่นยาก เพราะว่าเครื่องบินนี้ ถ้าจะว่าแคแบบมา cast close air support ก็ ก็นั่นแหละก็ <laughs> ทรมานนิดหน่อยเพราะว่าถ้าคุณเปิด bomb bay ปุ๊บ อ่าแล้วแต่คุณไม่เปิด bomb bay เลยไม่หรือเปิด bomb bay อ่ะคุณก็ถูก discover อย่างไรอย่างไรก็ถูกเจอ เครื่องบินแม่งใน เอส ยู ยี่สิบเจ็ด Rafale เอฟ สิบห้า แม่งล็อกได้สบายๆ ผมแบบ ไกจินมึง fix เครื่องบินอันนี้หน่อยนะ เพราะว่ากูอยากเล่นมันใน top tier เพราะว่ามันค่อนข้างจะเล่นสนุกนะ แต่ว่าถ้าถามว่าความคุ้มมันคุ้มไหม research มันอะ เสียเสียเวลาเสียเหงื่อมา research มันเล่นสองสามเดือน แล้วก็มา space มันที่มันมี modification แค่เนี้ย ถือว่าคุ้มไหม ไม่เครื่องบินนี้ไม่คุ้มเด็ดขาด อันนี้ผมแค่มายัดโกลิเงินแบบผ่านเล่นของผมมาเพราะผมไม่มาเนี่ยมามารีวิวมันแล้วก็ถือว่าเขาเดียวว่า ไม่เครื่องบินไอตัวนี้ไม่คุ้มเว้ยผมคิดว่าคุณเอาไปยัดเครื่องบินอย่างอื่นดีกว่าที่มัน ที่มันอยู่ในไอ squadron ดีกว่า ที่มันเป็น top tier แล้วก็มาให้ Fox สามคุณหรือ ไอ อาร์ Missile ที่มันมี ไอ อาร์ ซี เอ็ม แล้วก็ flare นะ ยัดแทนพวกนั้นดีกว่า อย่ามายัดไอตัวนี้ไอตัวนี้มันแค่เป็นเครื่องบินแค่เออเก็บไว้ใน hangar ไว้แบบว่าเออกูกู space ละแต่กูไม่เล่นมึงอะแค่นั้นอะ <laughs> นั่นแหละครับผมผมคิดว่าเราไปพูดว่าอะไรก็ไปดูเกมเลยนะครับผม มาเริ่มการแข่งขันมา let's go เออ เออ เออที่จริงอะวันนี้ผมถ่ายวิดีโอมาใจวันนี้นะโฟกัส อะไรนะ close air support ใน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด <laughs> ประมาณ เออ close ผมลืมชื่อแล้ว sorry <laughs> ผมชื่ออะไร เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด Nighthawk เออ นั่นแหละ ผมว่าพอดีมาโฟกัสเรื่องมัน เราจะเป็น combo เอช วี ที แอล กับ Nighthawk กัน Nighthawk มันก็มีเสน่ห์นะตอนเล่น top tier เพราะมันมี stealth แต่ว่าถ้าเปิด bomb bay ตอนไหนก็เหมือนในชีวิตจริงอ่ะ ก็เรดาร์มันก็จะขึ้น แต่ว่าถ้ารัสเซียอยู่ฝั่งเราโอเค รัสเซียไม่ได้อยู่ฝั่งเรา <laughs> ถ้ารัสเซียอยู่ฝั่งเราเราโชคดีไปหน่อยเราจะไม่ได้เจอพันเซียแต่ว่าเราจะเสือกเจอพันเซียก็นั่นแหละ โอ้โห ใครระเบิดวะ ใครระเบิดเป็น coconut เลยวะ Desert Warrior ซะด้วย มา เราได้แต้มเร็วที่สุดแล้วก็ได้ Bunker Buster เร็วที่สุด เพราะว่าถ้าเราได้ Bunker Buster บุ๊กเราจะมีเปรียบลงมือก่อน จี พี ยู ยี่สิบแปดอะเฮ้ยยี่สิบเจ็ดไปถึงเออ มา ดูซิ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  เงี้ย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  เอช วี ที แอล สเกลทะลุแบงเลย มันไส้ ได้ double kill triple kill เออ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  กูไม่ได้กูไม่ได้ไปกูไม่ได้ชิมาไปแล้ว แจ๋วเลยแจ๋วเลยเพราะเราต้องมานี่ early game early game มาความ stealth ของเรา ลองดูซิไม่รู้ว่ามีใครใช้พันนี้เปล่า ใช้ tactical map แบบนี้เปล่าเหมือนผมใช้เพราะผมใช้นะ ไม่มีประโยชน์นะเว้ย กิงจ้านะแบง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 มา เปิดบอมเบย์ แล้วก็อย่าลืมเลือก ระเบิดด้วยนะ แล้วก็ drop ไปแล้วก็ปิด drop ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน มามังกรบัสเตอร์บินมาหามันละ งิ้วกำลังจะบินไปละ ถ้าถ้าผ่านเสียเจอเราตอนไหนก็เราก็ชิบหายตอนนั้นอะ มา เงี้ยว บุ่ม มึงไม่รอดหรอก มา แต่ว่าข้อเสีย Nighthawk มันก็คือพันนี้นั่นแหละก็คือถ้าถ้ามีสตันล่าหรืออะไรล็อกเราได้อะเพราะมันมีความร้อนอยู่ข้างหลังนะเข้าใจปะ แล้วก็หนึ่งมันมันเครื่องบิน เอส ยู ยี่สิบเจ็ด มันล็อกเราได้เหมือนกันนะแต่มันต้องอยู่ระยะใกล้ แล้วก็มันต้องรู้จริงๆว่าเราอยู่ตรงไหนเว้ย เหมือนนั่นน่ะเครื่องบินมาแล้วนะ ชิบหายไปละกูน่าจะตายแน่วะ กูตายแน่ <laughs> Nighthawk มาทำอะไรไม่ได้เว้ย ตายนั่นละ เยอรมันอเมริกาอยู่ฝั่งนี้อีกละ โนรัสเซีย อังกฤษก็อยู่ด้วยกับสวีเดน <laughs> ผมอยากได้อยู่กับรัสเซียโว้ย ชีวิตมันได้สบายขึ้นพันเซียไม่ต้องห่วงเว้ย เพราะว่าถ้าผมอยู่กับไอ้แบบนี้นะกับรัสเซียมันไม่ต้องห่วงพันเซียมันแค่ห่วงกับฟลากแรฟลากแรไม่ทรายหลบง่าย แต่พันเซียแม่งยิงระยะไกลได้โอ้โหกูเกลียดไม่ทรายมันเว้ย ไป เก็บคิวเร็วๆแล้วก็ได้เกิดใน F หนึ่งหนึ่งเจ็ด พลัง stealth stealth <laughs> มีจริงเปล่าในเกมนี้เนี่ย งงอยู่บางทีแบบมึงมี stealth จริงป่ะไอ้เหี้ย กูกูวิ่งไป cap เลย เออรถถังกระโดด ผมจะไปซ่อน ที่หนึ่งที่ผมชอบ ศัตรูมันไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
Longer have the advantage. The enemy controls most of the strategic zones.
สวยนะเว้ย ว้าย มึงดูกูอย่างนั้นมึงดิมึงมาดิมึงมาดิ กูกัดนะเว้ย แต่กูสุดก็คือเติมคนด้วย กูกัดนะเว้ยกูห้องห้องใส่นะเว้ย หกร้อยห้าสิบโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  เอื้อ หวังว่าไม่มีใครเห็นผมนะ ผมสะดิ่งขึ้นละ มา สองพัน เมตร แล้วก็เราต้องใช้แมปเป็นประโยชน์ มันน่าจะมี มันน่าจะมีใครอยู่ข้างหลังผมวะ เพราะในแมปแม่งบอกว่าผมนั่นล่ะ ไปไหนครับพี่ อืม เปิดเลยพอดีเลย ดรอปไปเลย ยังไม่ได้เลือกชิบหาย จั่วดรอปไป แล้วก็กด U ดูไป เชี่ย stealth มีจริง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  มีจริงกับเครื่องบินโง่แค่นั้นอะ แต่แรงเน่งเน่งไหนดูซิ อ่า มา เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว พอตอนเราได้สองคิวแล้วก็ success mission success ชิบหายไปละ เอ้ยไม่ใส่อะไรวะเด้อ ฮึม แบบนี้ มันมีตึกหลายตึกที่เราไอ้พันนี้ได้ใช้ ใช้ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด เป็น blind spot ของวันนี้อยู่ในจุดบอดของ เอ เอ แต่ว่าเราไม่มีรัสเซียในฝั่งเรา ไอ้ยา กูเซ็งแต่ตอนนั้นแล้วล่ะ ไปแคปเร็ว หยุด I played this game before ถุยกูไม่ได้อยู่ในสกิเกม ไหวนะ ไหวนะไหวนะ ไหวนะ โอ้ shit แม่งน่าจะตายแน่ ใครยิงกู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  ได้ใจไหมวะ เจ็ดร้อยได้ละ <laughs> กูโดนเอ โอ้นานีรีรี วันนี้เราไม่ต้องวันนี้และเปิดเอสิมันช่วยเราวันนี้ ไหนดูสิ เล็งเข้ามาในบี เราจะเจออะไรมั่งไม่เจออะไรเพราะมีแต่หมอกชิบหายไหมล่ะ เปิดบอมเบย์ แล้วก็เลี้ยวนิดหน่อยเพราะว่าหมอกมันบังเรา แล้วก็ เลี้ยววันนี้ โอเคเตรียมตัวดับระเบิด จั่ว ไปเลย พาเจทำอะไรวะ ไม่ใช่พาเจเลย อะไรมึงเอ๋อจังเลยวะ มึงไปไหนเนี่ย มึงไปไหนของมึงกับพี่ อ๋อผ่านเสียได้เฮียไหมล่ะ โอเค อาพาเช่จัดการพาเซียได้ละ เปิดบอมเบย์แม่งเลยอะบังกะบัสเตอร์ชิบหาย ไอ้ก็รู้ว่าอะไรถูกที่เฮียใจเย็น แบบนี้แล้วมันโชคร้ายกับแบบนี้จริงๆเลยวะ
The enemy has captured most of the strategic zones.
ชัว เฮ้ย ตายแน่ อ้าวเรารอด เรารอดมึงก็ตายกับฐาน เอาชิบหายไม่แต่หางเดียว ใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่กูพยายามกลับ กูพยายามกลับฐานอยู่ กูมีหางเดียว หางเดียวยังวิ่งได้ Amazing มากเลย เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด กูกราบตีนมึงละ ผมไม่รู้ว่า จี พี ยู เป็นอะไรนะอาจจะไปเร็วเกินเมื่อกี้นัดแรกแม่งเออเลยแม่งไปไหนก็รู้ ไม่น่าเชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แม่งจะรอดเฉย มันไม่มีพันนี้ดิไออะไรนะเบรกแฟลปอะไรของมัน ค่อนข้างจะหยุดหยุดยาก ชิมหายไปละเป็ดกับกาบมาซะด้วย สิ่งเดียวที่เรามีคือคือลมเว้ย แต่ปัญหาคือมันส่งไปทรายอะไรมาหาบอกวะ ถ้า <laughs> มาส่งไปทราย <laughs> เขมรเขมรสามแปดมาก็ตายหาแล้วอะ มา ผมคิดว่าเรา skip ไปแบบนี้เลย resupply เฮ้ยเราค่อนข้างเราต้องกลัวนิดหน่อยนะตอนนี้เรา take off เพราะว่าเมื่อกี้นะผมเห็น kill feed มันขึ้น เอส ยู ยี่สิบเจ็ด ค่าไอ้พวกนี้เอาชิบหายไปล่ะ คือบินในพนี้กูหายมาหมดเลยว่ะ โอ้ my god กูจะเล่นอย่างไรแล้วครับพี่ อืมไหน เราเซต เลเซอร์ เราไป spawn มัน สิ่งแรกคือเราต้องการ speed ก่อนเพราะว่าถ้าเราไม่พันนี้เราจะตาย ที่จริงอะเราต้องบินค่อนข้างจะสูงเลยละ เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด มัน work ดีสุดถ้ามันอยู่สูงมั้งนะผมเลยถูก แต่ว่าเกมนี้เอ่อ อาร์ ซี เอส Stealth แม่งไม่มี แต่ผมไม่ get นะตอนผมเล่น Rafale มัน มันเสือกมี stealth ให้ Rafale เพราะว่า Rafale เป็นเรดาร์เครื่องแรกมั้งอ่าเครื่องบินเรดาร์อันแรกที่มี เอ เอส เอ เรดาร์ ส่วน เอส ยู สามสิบสี่ เพซ่า เรดาร์ ผมก็จะเป็นอันแรกเลยก็นั่นละ มาดูสิ กูจะเห็นอะไรไหม ไหน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด on standby ready with bunker buster ชิบหายไปละกูเห็นละ F D หลบเฉียวตูดไปเมื่อกี้นั้น มันยิงกันแล้ววะ เอ็ม คิว หนึ่ง ชิบหายไปละ แปลว่ามันอยู่ฝั่งนี้สินะ เอฟ สิบห้า ใช้ไม่ใช่แล้ววะ เอ จี เอ็ม ใช่ไหม เอ จี เอ็ม หนึ่งร้อยสามสิบใช่ไหม จัดการ เอ ให้กูหน่อยจัดการ เอ ให้กูหน่อยขอร้องละเพื่อน ว้ายเพื่อนมันมาแล้ว เพื่อนจ้าเออ เอาแล้วก็ผมว่า gameplay มันกินนะครับต่อโจสมควรเล่น เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด อย่างไรนะครับผมรู้ว่า gameplay มันกากไปเนี่ยเพราะว่าผมแบบว่า ผมผมท้า เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ไป top tier ผมเคยเล่นได้ kill หลาย kill นะใน เอฟ หนึ่งหนึ่งเจ็ด แต่ว่าใน top tier แต่ว่าผมพูดตรงๆนะว่า ไอ้ตัวนี้ยาวยาวมันไปยุ่งยุ่งกับ top tier เถอะเพราะว่าเรดาร์คือบินกับเรดาร์พื้น มันก็ค่อนข้างจะโหดนอกจากคุณลากเพื่อนคุณไปเล่นด้วยนะแต่ว่าเพื่อนคนคุณต้องไปรัสเซียนะเพราะว่าถ้าคุณเป็นถ้าเพื่อนคุณมีรัสเซียเป็นรัสเซียนะ คุณจะชีวิตง่ายขึ้นเพราะว่าพันเซียมันมันพันเซียมันเป็นตัวโกงกันตัวเดียวที่ missile คุณที่ต้องกลัวแล้วก็มันมันเร็วชิบหาย แล้วก็มัน detect คุณระยะไกลมากกว่าพวกอื่นๆ แต่ผมแนะนำถ้าถ้าคุณจะเล่นไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าที่เป็นรัสเซียแล้วก็อ่ะแล้วก็ไปเล่น top tier ได้นั่นแหละ แต่ว่ากรุณาให้มันอยู่ใน บี อาร์ มันก็ สิบจุดศูนย์ นะอย่าลากมันไป <laughs> ขาดไป top tier ทรมานเปล่าๆโอ้โหจริงนะผมยังเล่นผมยังทรมานเลย แล้วก็จะผมเหมือนที่ผมบอกไปตอนแรกความคุ้มมันอยู่ตรงไหน ความคุ้มมันแค่อยู่ความเท่ stealth แค่นั้นอะแค่นั้นมันไม่มีมันไม่มีอะไรเว้ยก็ไม่ดีมันมีแค่ความ stealth กับระเบิดสองลูกแค่นั้นอะ ผมอยากเอาไปปั่นไอในไปปั่นในเครื่องบินอะแอร์เรเลเซโอ้โหกูทรมานชิบหายบอกได้คำเดียวอะ แบบคนที่อยากได้มันอะเนี่ยวิดีโอจะตอบโจทย์ไปว่าอย่าไป research มันเว้ยมันไม่คุ้ม มากสุดก็เออถ้าคุณได้จริงมันเก็บไว้ใน hangar เถอะอย่าเอาไปทรมานเล่นเปล่าๆคุณคุณจะประสาทแดกผมบอกได้แค่นั้นอะเออ นั่นแหละครับผม แล้วก็เหมือนที่บอกไปเล่นสูงเถอะอย่าเล่นต่ำเครื่องบินนี้แม่งค่อนข้างจะเล่น เขาก็จะเล่นต่ำเล่นยาก เพราะ JDAM กับระเบิดแม่งแม่งไปไหนก็รู้ผมแบบผมงงแบบไอ้เหี้ยกูบินแค่เก้าร้อยกิโลต่อชั่วโมง ต่อชั่วโมงระเบิดกูไปไหนวะเออแม่งแบบโอ้โหนั่นแหละ นั่นแหละครับแล้วก็เอ่อ อ่าผมจะพูดอะไรต่อวะเออก็นั่นแหละก็ผมไม่คิดว่ามันพูดอะไรอะไรดีกว่า เพราะผมไม่มีอะไรกับกับเครื่องบินเดียวละก็ถือว่า บทเรียนว่า เครื่องบิน stealth อะไรที่หายตัวได้ที่มีระเบิดหรืออะไรอย่า research มาเถอะเออนั่นแหละ นั่นแหละครับผม เอาละครับผมก็ไม่พูดมากก็อย่าลืมมากดไลค์และ subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาจอย Discord ผมอีกครั้งครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำลิงก์ย้ำนะครับ ลิงก์อยู่ข้างล่างนะครับผม เอาละครับ ผมไม่พูดมากแล้วก็ค่อยเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย